ลดได้บ่พอค่ะ พี่พีทยกขึ้นให้หน่อย อันนี้จักโลเอิ้นน่ะ
3ค่ะ
3โลบ่
เพิ่มไหมคะ
บ่ซ้ำนี่ละ3โลเท่าใดนี่
3 โล 1,000ค่ะ
3 โล 1,000 บาท
ลดให้50 บาทราคาส่งเลยค่ะ
ที่จริงมันโลเท่าไหร่
350
ป๊าด สดสด
ไปเอายุเพื่อน วดยุหาน้องรถมือเสาร์นี่
สดสดเลย กุ้ง สื่อ1,000จาก3 โล 3 โล 1,000 บาท กุ้งสดสด ตายแล้วล่ะคือใส่ ช่องฟิตไว้ ป้าพี่น้องมาไปหนึ่งน้ำกันจ้าป่ะพี่น้อง พี่น้อง หนึ่งสองซึ่ง ถ้าสีซึ่งเดียวมันสิเต็มโพดจ้ะ อีกซึ่งหนึ่ง หนึ่งกับข้าวเดียวเท่านั้นเนาะจ้า หนึ่งเอา อัน บ่เผา เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย ตั้งวงเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายของปีนะจ๊ะเนาะ31วันสุดท้ายของปี พรุ่งนี้ก็เริ่มศักราชใหม่ปีใหม่แล้วก็ขอให้สู่ผู้สุคนมีแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆสู่ผู้สุคนเด้อจ้ามื้อนี้ก็ให้มันได้เข้าดาวเด้อพี่น้องเด้อ มาม่วนๆนำกันจ้าเอาปิดเพลงไว้อย่ามันตีลิขสิทธิ์วันนี้ก็สิเปิดเพลงละพี่น้อง เอาใส่ยังล่ะใส่เงินบ่เนาะพูดถึงเลข
อันนี้
จะเร่งใส่ในของผู้เดียว
โอ้โห จับฉลากกันได้จ้าพี่น้อง รางวัลมีรางวัลใหญ่ไหม รางวัลใหญ่มีไหม รางวัลใหญ่มีไหม อายุเสร็จละ มันแตกไปทางไหนวะ Happy New Year เอาเสียงลงในสู เออ เอาหมดแล้วเหรอ โอ้ย
อย่าไปทำอย่างนั้นสิ
มีแต่รางวัล มีทั้งหมด 15 รางวัลมีทั้งหมด 15 รางวัล
อันนี้ก่อนจับก่อนเลย
มาบางทีมามาฝากพี่ เดี๋ยวนะฉลากนี้ของใคร ลุงสาวมีไหมลุงสาวปีใหม่ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดี เป็นปีเฮงเฮงเฮง ไหนของลุงมีไหม
มีไหมรางวัลใหญ่
เดี๋ยวจะของอาจารย์ แจกเงิน
ก็ได้เตรียม
เด็กๆพร้อมยัง
กันกว้างแล้ว
พร้อมแล้วเข้าแถว
พร้อมแล้ว ตามระดับอะไร
เลยนะคะ เอานะ
น้อยๆอย่างนั้น ครับก่อนสวัสดีครับก่อน
อันดับแรก
อาทิตย์
โอ้
ไม่เอาไม่เอาโมคะเป็นโมคะครับ
พี่เตยไปตรงนี้ ไหนที่เท่าไหร่คะ ของลุงเอ็ม
โอ้โหได้ของลุงเอ็ม ไม่ธรรมดา
แก่ไหมแก่ไหมเอาพี่พี
เจ้าของฉลากว่าไม่ใช่ธรรมดา
เบอร์ 5 เบอร์ 1ของใครเอ่ย
โอ้โห ไม่ใช่ธรรมดา
สาธุ
ไม่ใช่ธรรมดา
ของดีของดีข้างในนะคะ
ทองคำแท่งยังดีกว่าน้ำปลาเลยโห
พี่มา พี่ทีม
จับได้ถือโม่ถือเลขจะถือพี่แห้งกันแล้ว
ไหว้พระไหว้พระยังทีม ย่างเหรอ
ประมาณ23
13ของปู่ทวด
ไม่ธรรมดา
จะให้พี่ฟ้าหน่อยพี่ฟ้าเป็น
พี่ฟ้าเป็นไข้ครับวันนี้ขอตัวพี่ฟ้าเป็นไข้
เบอร์อะไรเอ่ยเบอร์ 5
เบอร์ 5นี่ได้ของครับปลาจีน
ของน้องพี
ของน้องพีชของน้องพีชได้ไปแล้วครับไม่ใช่ธรรมดา
เบอร์ 4เบอร์ 4ของปู่ โอ้โห
โอ้โห ไม่ใช่ธรรมดา ไม่ใช่ธรรมดา ไม่ใช่ธรรมดา
พี่เตย เบอร์ 3ของลูกสาว
โอ้ เฮ้ยเตยของพ่อเขา
อย่าเพิ่งดีใจมากนะอย่ารีบดีใจมากให้มันนอน
ลูกสาวยังนอกปลาของนะลูกสาวเนี่ย
ของ
มามาเด้อ
มันจับก่อน
นะ จับเลยจับให้พ่อลูก
เดี๋ยวนะพี่เอาให้พี่เอาให้พี่ทีมก่อน ของพี่ทีม รางวัลใหญ่อยู่ในนี้
ปลาไข่นอก ไข่
เปิดออกมาแบบท่านก็
เอาทั้งสามเลย เบอร์10อะไรนะของพี่เอ็มของพี่เตย
โอ้โห
เออ
ได้อะไรนะของเตยเลย
ไม่ใช่ธรรมดา
เปิดได้ลูกเปิดได้ลูกไปทีม
สงสัยเป็นน้ำปลา
เอาไปเปิดเอาให้พ่อให้ทีมไป เปิดได้ของพี่เตยได้ปลาของแล้วพวกเรา
ของพี่ฟ้า โอ้โหได้ของพี่ฟ้า ไปม่วงเยอะเนี่ย เบอร์อะไรเบอร์อะไรเบอร์ 9โอ้ของกันนี้ กันนี้ไม่มีน้ำปลาน้ำปลาหมดสต็อก
ผงชูรสกับปลา
ได้กันอีกแกนเด้อแกนน้ำปลาก่อน
น้ำปลาหมดสต็อกแล้วนะครับ
น้ำปลาหมดสต็อก
ผงชูรสผงชูรสผงชูรสกับผงสักผ้า
แค่ได้รสดีครับ
อย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่ง
แกะพร้อมกัน
เด็กกันพวกกันนี้
ยาทวด16ของปุ๋ยโอ้40 บาท
40 บาท
ให้ลุงเหรอ
40 บาทได้
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เสียเยี่ยมออกไป
เออ
เสียเอ็มออกไปแล้ว
ออกไปแล้วเหรอ
พี่ทีมพี่พากินได้ของ
ให้กิน
เบอร์12
เบอร์
เบอร์12
ของยายเพน
โอ้ยเห็นว่าครับไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่ธรรมดา
เปิดได้รอบบอกกิน เบอร์สองเบอร์สอง
เบอร์ 2ของป้าไพ
โอ้ยน้อยเจ๋งเนี่ย โชคดีเป็นอย่างเดียว
ได้สากกระเบียนะผม
สายกระเบียร์
เบียนะผม
ผลออกมาโอ้ย
อ้าวเสียเอ็ม
เนี่ยของแท้
ของแท้
จักรลา
นี่นี่
เจเอ็มเอาผงซักผ้าไปแล้วกัน
เอาอะไร โอ้มาลูก
เอา
ได้ของ
15
เบอร์ 15ของ
โอ้โห
ไม่ธรรมดา
เจ้าสัวนะครับเจ้าสัวนะครับ
ไม่ธรรมดาด้วยไหม
ไม่ธรรมดานะครับ
ปู่ทวดปู่ทวดปู่ทวด
เมื่อไหร่ตอนไหนติดวะล่ะ
ไม่ใช่ธรรมดา
ปู่ทวดได้เบอร์ 8เอาได้ของ
โอ้โหโอ้โหไปยินดีกับปู่ทวดด้วย ไม่ใช่ธรรมดา ของน้องคิมบอกว่าไม่ใช่ธรรมดา
เจ๊ไพจะได้ของ
น่าจะของ
กินไหมอ้าวลุ้น
ของพาชินให้ปู่ทวดแล้วดิ พาชิน 20 บาทไม่ธรรมดา
บ้านเนี่ยเปิดเยอะ
แล้วก็
ขอ20 บาทต่อไปเป็น แกะดูไหมเราจะแกะดูไหม
มันหิวแล้ว
แกะแกะแกะ
ได้ของใคร
อะไร
น้องกินมาแกะกับพี่เตย
บอกคอ หน้าผม
เออ แกแล้วก็แบบบรรยายตัว
บรรยายบรรยาย
บรรยายแบบว่า
ไปเลย
มักองุ่นไม่ประกาศ
ต่อไปเป็นรายการแกะดูนะคะเอาของพาทิตย์มานี่มานี่ลูกมา
แต่ว่าองุ่นของไอ้
ไม่ได้ของป้าไผ่แกดูเลยครับ
ไอ้นี่แม่ของแม่
กับของลุงเสา
พาคิดได้ของลุงเอ็มอ้าวแกะเลย
เฉลยไปเลยครับใครจะได้พุทธา
มีมันด้วย
แกะเลยแกะเลยแกะเลย
เลย
แกเลยครับ
เดี๋ยวแกทีละคนก็ได้แกทีละคน
ประจานเลยประจานเลย ประจานกะปิกะปิอาทิกะ
ใส่น้ำปลาเลยนะ
ลุ้นลุ้นลุ้นโอ้โหของพี่ทีมเขาก็เริ่มเลยของพี่ทีม
หนูใส่ร้ายพี่เตยเปล่า
พี่ทีมไม่ได้ช้างเหรอเนี่ยหรือหงทองโอ้โหได้ไปให้พ่อเลยนะเนี่ยหงทอง
ว่าไงครับพี่เตย
โอ้โหขนมเต็มคันรถเลย โอ้โหขนมอะไรเนี่ยขนมประเทศจีนด้วยนะเนี่ย
ไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่ธรรมดา
พากินสองคนของลุงเอ็มขนมมันยา เสียลงเลยเสียลงเลยของเซเว่นไม่เหมือนของพี่เตยเนี่ย
เล็กหน่อยอะลูก
ไม่อยู่นะที่200
เล็กหน่อย
ได้200แล้วของยาทวด
ไปทำยาเด็กหน่อยผมทำยาเด็กหน่อย
ว่าคุ้มอยู่นะ
นี่ไง
ของไม่ของ
ก็เหมือนกัน
เสร็จแล้วของพี่เตย
โอ้โห
200 บาท ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะพากินเนี่ย
เดี๋ยวปีหน้าสิมาใส่ซ่อละพันละพันละพันเลย
พี่เตยได้ของใครเนี่ย
ได้ของลุง
ได้ของลุง
120
โอ้โหของลุงสาว220กับ
โอ้
แล้วก็ขนมแบบนี้พี่เตยบอกแล้ว
เอ้าของยาได้เลยของยา
มีอะไรของน้องพีชเฉลยหมดยัง
40 บาท 40 บาท
300 บาท ญาติทวดไม่ใช่ธรรมดานะครับ
เดี๋ยวปีหน้าใส่ซ่องละพันละพันมาแจกเลยปีหน้า
เอารู้ได้ปูรอดพี่
ไปดูในปูรอดที่ค่ะกินไปดูสิ
ให้ปูรอด
โอ้โหนี่ของยาที่โอ้ปีนี้นะ
โอ้ยจักบาทก่อน
1,040 บาท
โอ้
แม่เห็นแบงก์ก็ผิดสีแล้ว
มันก็เหม็น
ของลุงสัน
กระจอกโพด
ไม่ใช่ธรรมดา
เดี๋ยวโอนให้เดี๋ยวโอนให้
ดูซองด้วยดูซองด้วยนะครับ ของลุงไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันนะครับอย่าไปขยี้นะครับ
ของผู้ใด
ครับธรรมดาไหม
200
ธรรมดาไหมครับ
ยักษ์ร้อยอ่ะโอ้ย
เอามาที่ของไอ้ผู้เสียจบเพื่อน
เออ
มีการต่อเด้อ
จักร้อยของพวก
220 บาทจะให้จก
จะให้จกเอาเด็กน้อยจกเด็กน้อยจก
ของกูรอด
อันนี้ของฟางนี้ก็จะให้เด็ก
เออเอา
โอ้
สายมูเตลู
เยี่ยม
มีน้องฟ้า มีพี่ทีมแล้วก็มีน้องอาเทียมแล้วก็มีพี่ทีมแล้วก็มี
ขอ 100 บาท ไหนมันมีเท่าไหร่มันมี3 ซองเอง
สามซองก็ให้จบไงใครไม่ได้ก็
ใครก็โชคดีก็ได้
เด็กน้อยชกเด็กน้อยชกเด็กน้อยชก
มันจะมีคนไม่ได้เหรอ
มันจะมีคนไม่ได้ด้วยนะ
มีครับ
มันจะมีคนไม่ได้นะ
แล้วคนดวงไม่ดีก็จะไม่ได้
มีจะมีคนดวงไม่ดีหนึ่งคนที่จะไม่ได้
อันนี้เท่าไหร่ อันไหน
เข้าใจไหมน้องปาจิน
อันนี้ของ
เอาให้ดี
อันนี้ของ
เอาให้ดี
ลุงว่าไม่เอาจะเอามาให้จับฉลาก
น้องกินกลัวไม่ได้ก็ต้องอวยพรตัวเองก่อน
ก็ต้องอวยพรที่ลูก
น้องกินกลัวจังเลยกลัวไม่ได้
สี่คนต้องหลุดไปคนหนึ่งเห็นไหมนักร้องอ่ะ
ต่อไป จะมีรางวัลแค่3 ซองแต่ไม่รู้ว่าในซองนี้มีราคาเท่าไหร่นะ
2 3 4 5 มีห้าคน
ฟังนะฟังดีๆต่อไปจะมี3ซองไม่รู้ว่าซองละเท่าไหร่ซองละอาจจะมีพัน 5,000และ100แต่จับมี4คน
ผู้ใดสิได้บ่ได้เนาะบัด
จะห้า
เอา5เหรอ
ห้าคน
น้องฟ้าเอาให้โอกาสน้องฟ้า
ให้โอกาสน้องฟ้าด้วย
เออ
5 คน
ห้าคน
มีอยู่ห้าคนจะ
จะมี3
สามซอง
ต้องตกไปสอง
ให้จับพร้อมกันเลย
จ้าเขาบอกพี่ฟ้าจับฉลาก
จับพร้อมกันครั้งเดียว
ไม่ให้จับคนให้
ฟังทำ
จะต้องตกไปสองคนที่จะไม่ได้
ไม่ให้หยิบเอาคนละชิ้นละชิ้น
เออแล้วก็เปิดว่าใครไม่ได้ใครไม่ได้
เอาไปเตยเด้ไปเตยเด้
ไปเจอด้วย
ก็ให้จับพร้อมกันเลย
รางวัลมาเดี๋ยวขอทำก่อนมันจะมีเปล่านะมี1 2 3แล้วก็เปล่าเปล่า
1 2 3แล้วก็เป่าเป่า
เปล่าเปล่านี่ไม่ได้นะ เอาดีๆ
ต้องให้จับพร้อมกันเลยแล้วก็
ต้องยกมือใส่หัวดีๆเลยเดี๋ยว
เปิดมาใครได้ก็ได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ไม่ต้องจับทีละคน
น้องพาจินมากูจะเป่าหัวให้ น้องพาจินต้องได้
เอาดีๆนะลูกเอาดีๆนะ
โอเคสู้
โมเตลูโมเตลูอยู่ไหน
ใครที่นี่
สายมู
แต่อีกซองก็น่าจะแบ่งก็ได้นะ
มันต้องมีผู้เราได้แล้วมันไงแล้วมันหน่อย
โอ้รางวัลหน่อย
ว่ารางวัลปลอบใจไง20 บาท
สายมู่แล้วซะเนาะสายมู่แล้วเนาะ
ก็ต้องยอมรับ
อันนี้ไม่รู้เลยนะว่า
น้องพาจินฟัง
อะไรเป็นอะไร
น้องพาจิน น้องพาจินฟังครู คนที่ไม่ได้ได้แค่ค่ารถนะลูก20 บาทนะเอาดีๆนะลูก ครับ
มี5ซอง5รางวัล
โอ้ยอย่าไป
ในซองนี้
คิดหนักแล้ว
จะได้ไหมเนาะ
ถ้าปูเป่าหัว ปูเป่าหัวให้แล้วได้รางวัลใหญ่แน่นอน
ได้ไหมเนาะ
รอให้ได้นะ
เออไม่ได้จริงๆเออได้20
รางวัลไหนของเขาเนี่ย
ดี
เป็นว่าแรง
เอาให้ได้นะ
น้องมากิน
ดีๆ
หามาครับ
มันจะย้ายมันถึงมือละ20 บาท
หากิน หามา
ดวงดีๆนะเอาใครจะกลับมาเลย
น้องพาจินขึ้นเวทีก่อนเลยให้โอกาส ให้ตัวเล็ก
เอาจับพร้อมกันไหม
เอาคนละชิ้นเอาคนละชิ้นเร็ว
คนละชิ้น
เออ
โอ้ใครจะรังใครจะดวงดี
เป็นไงกูเป่าหัวให้
ของพี่ฟ้าอยู่นี่
ฟ้าไปให้แม่อ้วน
ไม่ได้ต้องมาหรอกกูเป่าหัวให้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
เอาเป่าหัว
อ้าวบอกเลย
โอ้
เออไหนเรื่องหัวเพื่อใจหัวมา
ของพี่เตยสองเอาอ้อนหาดูของพี่เตยสอง เออเอาพี่เตย
เปิดนะอย่าเพิ่งเปิดตอนนะ
เบอร์ห้า
ยังอย่าเพิ่งยังไม่เปิดซอง
ของพี่ทีมหนึ่ง ของน้องฟ้า
บอกแล้วว่าอย่าไว้พรก่อน
ไม่ใช่ตัวนั้น
โอ้โหได้ค่ารถเลย โอ้โหได้ค่ารถกลับบ้าน
เที่ยวได้อะไรลูก
ไม่เสียใจครับ
ไหนช่วยดูหน่อย200ไหนช่วยให้ดู
โอ้ยพี่ทีมได้20 บาทแล้วเนาะบัดนี้
วันนี้ไม่เสียใจครับเราได้มาเยอะอยู่แล้ว
เออ ยัง
ไม่เสียใจนะครับนักร้อง
ไปที่มาแล้วพูดอยู่ตรงกลางพูดอยู่บ้าง
เอาไม้ให้หน่อยครับเอาไม้ให้หน่อย
เอาพ่อเอาพ่อโอ้ย
แบบนี้เราต้องดังแน่นอนเลย
คลิปได้ป่ะเนี่ย
ถ้ามีคลิปเราต้อง
ไม่ยอมรับไม่ยอมรับมือตัวเองถูกเลยอ่ะ
มีได้หรือว่าเหรอ
คุณเล่นร้องไห้เอาลูกสงสารอีกแล้ว
ทำไมนักร้องต้องเป็นอย่างนี้ทุกคนเลย เราต้องยอมรับว่าตัวเองเสียงไม่ดีที่ลูก
โอ้มี720 บาท
ไม่
มี720 บาท มีอันนี้ได้
แป๊บลูกรถแป๊บลูกรถ
ไม่รู้จักแพ้รู้ชนะต้องให้รู้จักแพ้ชนะ
วันนี้มันที่ไหนหลายก็มูได้ป่ะ
กูเจ็บไปผ่าทหาร
มันจะเป็นแบบว่ามันไม่รู้จักคำว่าเสียใจ
ได้เยอะกว่าเพื่อนเลยทีนี้ ได้เอาออกจากสนามเลย
220กูเอาตอนไป
เอา
100
หนูต้องรู้จัก
เอาเจ็บ
ไอ้
เจ็บไป
คนที่จับได้
น้ำใจนักกีฬา
รู้ไม่พอพ่อเสีย